สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ TK Teen Teen Life Teen Style รายการที่รวบรวมเรื่องราวสาระความรู้ และความสนุกสนานไว้อย่างครบครัน ทั้งเทคโนโลยี ท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม รวมไปถึงเพื่อนๆที่รักการอ่าน เรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนสำหรับวัยทีนอย่างพวกเราจริงๆเลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของปี 2550 ดังนั้นเรื่องราวที่โบลิ่งนำมาฝากเพื่อนๆเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าต้องพิเศษแน่นอน อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
Smart Teen วันนี้ขออาสาตามไปแกะรอยความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทย ที่ไปคว้าเหรียญจากเอเชียนเกม กับทีมนักแม่นปืนสาวดาวรุ่งน้องใหม่ไฟแรง กันถึงลู่ซ้อมขอบสนามยิงปืนกันเลยทีเดียว ต่อด้วยการท่องโลกจินตนาการไปกับเทคโนโลยีใหม่ Diary Online อีกหนึ่งรูปแบบการจดบันทึกสไตล์ใหม่ของวัยรุ่นยุคนี้ ปิดท้ายรายการด้วย โครงการหนูน้อยนักเล่า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเด็กปฐมวัย ของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ไปดูกันว่าเหล่านักเล่ารุ่นใหญ่กับนักเล่าตัวน้อย จะมีเรื่องเล่าสนุกๆอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้าง
และนั่นก็คือทั้งหมดที่เพื่อนๆจะได้ชมกันในวันนี้ อดใจไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวตามโบลิ่งไปเกาะขอบสนามลวงลึกเบื้องหลังความสำเร็จของกองทัพนักกีฬาไทยกันค่ะ
Smart Teen.
เพื่อนๆ คะ ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้น กองทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้าชัยได้รับรางวัลมาถึง 13 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน และ 26 เหรียญทองแดงค่ะ รวมทั้งสิ้นแล้วก็ 54 เหรียญทีเดียวเลย เรียกได้ว่าเก่งไม่แพ้ชาติไหนๆเลยค่ะ และสำหรับเหรียญทองเหรียญแรกที่เป็นเหรียญทองแห่งความสำเร็จนะคะ ก็ได้รับมาจากนักกีฬายิงปืนประเภททีมหญิง ในการแข่งขันปืนยาวท่านอน 50 เมตรค่ะ
Scream at the top of my lungs. And like a diamond in a ring, all the song you love to sing, the shine is gone. I'm walking in circles.
และที่อยู่ข้างๆโบลิ่งทั้ง 3 คนนี้นะคะ ก็คือนักกีฬาทีมชาติไทย ประเภทการแข่งขันปืนยาวนะคะ ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้ไปคว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทย ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ
Run. I used to wanna climb up to the sun.
อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีที่มาแบบเกิดที่จังหวัดไหนเป็นคนจังหวัดอะไร แล้วก็มีความเป็นมายังไงถึงได้มาเริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้คะ
ค่ะของปานะคะจะเกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ แต่ว่า บ้านอยู่สุพรรณค่ะ
แล้วพี่บีซะคะ
บีนะคะเกิดที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ แล้วก็แต่บ้านอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
และสุดท้าย
ของหนูเป็นคนเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ
น้องหมิว และทั้ง3คนนี้เริ่มเล่นกีฬายิงปืนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
15ค่ะ
ตอนนี้ก็4ปี
ใช่ค่ะตอนนี้4 ปี
พี่บีจ้ะคะ
ประมาณ19ค่ะ
ตอนนี้ก็
ประมาณ5 ปีได้ค่ะ
แล้วน้องหมิวอะคะ
หมิวเริ่มเล่นตอนอายุ11ปีค่ะ
เด็กมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องหมิวอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้อายุ16ปีค่ะ
โอ้ก็เรียกกันได้ว่าฝึกใช้เวลาฝึกกันมาหลายปีกว่าจะมาถึงจุดนี้ มีหนึ่งคนในนี้ น้องหมิวใช่ไหมที่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยสำหรับครั้งแรก
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจในตัวเองที่เราได้ก้าวมาถึงณจุดนี้ตอนเราอายุยังน้อยด้วยค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของกีฬาชนิดนี้นี่คืออะไรคะ
น่าจะเป็นความท้าทายตัวเองอะค่ะว่าตัวเองสามารถควบคุมอารมณ์ควบคุมสมาธิตัวเองได้มากแค่ไหน
พี่บีจ้ะคะ
ก็อยู่กับการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่าทิศทางลมเปลี่ยนเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงที่จะกลับมายิงให้เข้า10เงี้ยค่ะ มันจะท้าทายตรงเนี้ยค่ะ
ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะแล้วก็ เหมือนกับว่าเราทำเพื่อประเทศชาติสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะ ก็คือวันนั้นเป็นวันที่ 4 ธันวาที่เราแข่งกัน
อุ้ยจำวันที่ได้
แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
อืม
แล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้าไปที่โอลิมปิกว่าพวกเราได้เหรียญแล้วนะ
อืม
เนี่ยค่ะ เราก็แบบรู้สึกว่าเราทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำเร็จ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าซาบซึ้งอะค่ะ คือพอเราขึ้นไปยืนบนแท่นปุ๊บ แล้วก็จะมีเพลงชาติไทยออกมา คือน้ำตาแทบจะไหลเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆที่เขามาคอยเชียร์เขาก็ช่วยกันร้องเพลงชาติไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นสิ่งอะไรที่ภาคภูมิใจมากที่สุดที่เคยเจอมาแล้วค่ะ
ที่ตอนนี้ที่เราเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วเนี่ยก้าวต่อไปในฐานะนักกีฬาเนี่ยอยากจะทำอะไรต่อไปคะ
อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปในระดับโลกไปในระดับโอลิมปิกเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงกลับมาให้กับประเทศของเราค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ความใฝ่ฝันของนักกีฬาส่วนใหญ่ก็อยากที่จะ ก้าวไปถึงโอลิมปิก
ค่ะ
หนูก็ฝันไว้ว่าสักวันหนูก็จะได้ก้าวขึ้นไปถึง จุดสูงสุดของนักกีฬาแล้วก็จุดสูงสุดของชีวิตของหนูอะค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้เพื่อนๆทั้งสามคนเนี่ยฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านที่มีเป้าหมายแล้วก็ฉันอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติเหมือนกัน ฝากอะไรถึงเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าน้องๆนะคะสนใจที่จะเล่นกีฬาอะไรสักอย่างก็แค่ มีความกล้านะคะเดินเข้าไปแล้วก็ลองกีฬาเหล่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจที่จะเข้ามาเล่นกีฬายิงปืนนะคะก็เชิญเข้ามาได้ที่สมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยค่ะพวกพี่ๆยินดีต้อนรับค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะลองหันมาสนใจทางด้านกีฬาบ้างนะคะเพราะว่ามันอาจจะสนุกกว่าที่เพื่อนๆคิดค่ะ
น้องๆพี่ๆเยาวชนทั้งหลายถ้าเกิดทุกคนสนใจมาเล่นกีฬามากมากยิ่งขึ้นก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ จะทำให้แบบเรามีความสุขมากกว่าการไปมั่วสุมทำอย่างอื่นกันนะคะ
ตอนนี้ก็ยังดีใจกับเหรียญรางวัลที่ได้รับมาไม่หายเลยนะคะ แต่ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทั้ง 3 คนมากเลยที่มาร่วมพูดคุยกับรายการ TK Teen ของเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ คะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอสติเฟื่องมีหนังสือดีๆ กับการบำบัดสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังเครียดหรือว่ากำลังเซ็งกับการใช้ชีวิตที่คิดว่าหนักหรือว่าเบื่อหน่ายมากเกินไป ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
โอ้ยทำไมมันปวดหัวมึนอย่างนี้มันโอ
โอ้ย้
ย
เป็นอะไรไปครับโอ้ยโอ้หนังสือหนักมากนี่พักนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้เป็นอะไรมาครับเนี่ยท่าทาง
โอ้
ไม่ค่อยสบายหรือเปล่าครับไหนเล่าอาการให้ผมฟังหน่อยสิครับ
คือช่วงนี้นะครับคุณหมอครับ
อืม ครับ
ผมไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับคือ
อืม
ผมนอนไม่ค่อยจะหลับอย่างนี้แหละครับคือมันพักนี้นะครับมันเครียดนะครับคุณหมอ
จนเครียดจนเครียดจน
ไม่กินเหล้าครับ
ถูกต้องนะครับอ่ะแล้วไงต่อครับ
คือช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเขาลุมต่อว่าพึ่งว่าแตนว่าผมเนี่ยครับทุ่มเวลาให้กับตำราเรียนพวกนี้มากจนเกินไป
อืม
จนไม่มีเวลาไปเล่นหัวสุงสิงกับใครนะครับคุณหมอ
อืม คุณเป็นพวกนักวิชาการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้หนังสือเล่มนี้ เรื่องอ่านเล่นครับ คุณลองเอากลับไปอ่านดูนะครับ
แล้วคุณหมอครับถ้าผมมาอ่านเรื่องอ่านเล่นเนี่ยผมจะเสียเวลาการเรียนโดยใช่เหตุไหมครับคุณหมอ
อย่าดูถูกยาหมอนะครับนี่เป็นเรื่องอ่านเล่นที่มีสาระดีไม่ใช่เล่นนะจะบอกให้
แล้วรสชาติของเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ในหนังสือเล่มนี้มีหมดเลยนะทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งมันผมมั่นใจเลยคืนนี้ คุณนอนหลับฝันดีแน่ๆและคุณจะหายเครียดด้วยนะครับเชื่อหมออย่างผมสิครับ
ในเมื่อคุณหมอพูดสักขนาดนี้แล้วนะครับ
อืม
ผมจะเชื่อคุณหมอครับว่าอ่านแล้วนอนหลับสนิทนะครับ
ครับ ครับผม
เอาเป็นว่าถ้าผมหลับแล้วผมจะมาเข้าฝันแล้วกันนะครับ
โอ้ยดีเลยครับ เอาสองตัวท้ายนะครับ
โอเคครับคุณหมอครับ
โอเคครับ
งั้นวันนี้ผมลาก่อนนะครับคุณหมอครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ